อาลัยเนมบิ๊กกันเสียชีวิตแล้ว ถือเป็นข่าวเศร้าของวงการเพลงร็อกบ้านเราล่ะครับกับข่าวคราวการเสียชีวิตของเนมอดีตนักร้องนำวงบิ๊กกันวงร็อกจากยุค เก้าสิบ ครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับมีการรายงานข่าวว่าเนมเนี่ยเข้ารักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับทางด้านอดีตนักร้องนำวงบิ๊กกันคนนี้มีอาการหมดสติจนต้องปั๊มหัวใจถึง สี่ ครั้งครับจนล่าสุดเจ้าตัวหยุดหายใจนานถึง ยี่สิบสี่ นาทีอย่างไรก็ตามยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดครับว่าเนมป่วยด้วยโรคอะไรครับ สำหรับเนมมีชื่อจริงว่าธนนท์วัชรานันท์เป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องนำวงดนตรีร็อกแนวเฮฟวี่เมทัลที่ชื่อว่าบิ๊กกันครับณขณะนั้นสังกัดค่าย เอส พี Super Mid โดยมีผลงานออกมาหนึ่งอัลบั้มครับในอัลบั้มที่มีชื่อว่าไอ้ปืนโตมีเพลงคุ้นหูอยู่หลายเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นทำลายเมืองอะไรชวนยังไงก็ไม่ไปน้อยเกินไปและลุกเป็นไฟ ซึ่งนอกจากเนมที่เป็นนักร้องนำวงบิ๊กกันนะครับอีกหนึ่งสมาชิกของวงก็คืออภิสิทธิ์พงษ์ชัยสิริกุลหรือว่าเอกแบล็คเฮดนี่แหละครับเจ้าตัวได้ร่วมทำวงบิ๊กกันร่วมกับเนมมาก่อนที่จะก่อตั้งแบล็คเฮดครับซึ่งหลังจากเอกแยกย้ายกับเพื่อนในนามบิ๊กกันมาได้ประมาณหนึ่งปีเขาก็ตั้งวงแบล็คเฮดขึ้นมาครับ โดยเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่หลายคนจดจำได้ของเนมและวงบิ๊กกันก็คือแฟชั่นกางเกงขาสั้นของแกรวมถึงชื่อบิ๊กกันที่ตั้งขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นั้นน่าจะได้อิทธิพลมาจากวงร็อกอเมริกาชื่อดังจากยุค เก้าสิบ อย่าง Guns N' Roses นั่นเองครับ โดยก่อนหน้าที่จะมาเป็นนักร้องนำวงบิ๊กกันนะครับตัวเนมเองเคยแสดงมิวสิกวิดีโอมาก่อนครับกับเพลงสมควรตายซึ่งเป็นเพลงของวงยูเรเนียมวงร็อกร่วมค่าย เอส พี Super Mid ครับซึ่งตอนนั้นยูเรเนียมมีนักร้องนำชื่อปูอานนท์สายแสงจันทร์ ซึ่งหลังจากทั้งบิ๊กกันและยูเรเนียมออกอัลบั้มมาได้วงละหนึ่งอัลบั้มสมาชิกก็มีการแยกย้ายกันออกไปครับโดยหนึ่งสมาชิกจากบิ๊กกันอย่างเอกมือกีตาร์และนักร้องนำจากวงยูเรเนียมอย่างปูก็มีการมารวมตัวกันกลายเป็นวงแบล็คเคนั่นเองครับ โดยหลังจากอดีตนักร้องนำวงบิ๊กกันอย่างเนมเสียชีวิตนะครับทางด้านปูแบล็คเฮดก็ได้มีการโพสต์ข้อความอาลัยถึงเพื่อนครับว่าหลับให้สบายนะเพื่อนกูบอกแล้วว่ากูเคารพการตัดสินใจของมึง มึงสู้ มึงเหนื่อย มึงทรมานมามากแล้ว มันถึงเวลาพักผ่อนยาวๆของมึงแล้วเพื่อน เราต่างก็เคยเป็นกำลังใจให้กันในทุกๆเรื่องตลอดมา ต่อไปนี้ไม่ว่ามึงจะอยู่ในภพภูมิใด กูก็จะคิดถึงและส่งไปให้มึงนะ และเช่นเดียวกัน กูก็จะมีกำลังใจจากมึงติดตัวไปตลอด ไม่ว่ากูจะทำอะไรก็ตามไอ้เนม